ก่อนหน้านี้มีการรักษาด้วยเลเซอร์ คือดีขึ้นในหลังจากที่ทำสักช่วงระยะเวลาหนึ่งสั้นๆ ก็ซ้ำอยู่เงี้ย
อา
2-3 คอร์สก็เลยรู้สึกว่ามันไม่หาย ก็ลองดูไปเรื่อยๆ แล้วก็เลยลองสนใจลองหาทางเลือกอื่นที่ไม่ใช่เลเซอร์อะไรก็เลยเข้ามาปรึกษาหมอ
คือคุณตาลไม่ใช่วัยที่เริ่มเป็นฝ้าในวัยที่ 20-30 ขออนุญาตแจ้งอายุได้ไหม
ได้
คุณตาลอายุ 50 ค่ะในวันนั้นที่เข้ามาเริ่มการรักษาฝ้ากับคุณหมอแนทแล้ว1ครั้งแรกจากวันนั้นที่เริ่มการรักษากับโปรแกรมมีสรักษาฝ้าไม่ใช้ความร้อน
หลังจากมันยุบบวมมันอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือดีขึ้นจนรู้สึกว่าเฮ้ยพอใจเราไม่ต้องโบกหน้า คือดีขึ้นแบบทุกคนทักเลยค่ะ เราก็พอใจกับผิวช่วงนั้น คือเห็นผลอย่างชัดเจนตั้งแต่ครั้งแรกที่ทำ
อืม
อยากจะบอกว่าอาจจะลองหาทางเลือก อาจจะลองเปิดใจ อยากให้ลองวิธีรักษาแบบไม่ใช้ความร้อน โดยส่วนตัวเองอายุไม่น้อยแล้ว แล้วก็โดยกิจกรรมที่สะสมมาค่ะก็ทำให้มันแสดงผลตอนนี้คือวันแรกที่มาคือฝ้าหนามาก
ค่ะ ค่ะ
คือมันเต็มหน้าไปหมดเลย
อืม
แต่ว่าครั้งแรกที่รักษาเปลี่ยนแปลงแบบรู้สึกได้
ค่ะ
กับการรักษาในทางเลือกนี้ได้ก็อยากให้ลองเปิดใจมาลองดู